สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอู่ล้องชานเนาะมื้อนี้อูก็อยู่เฮือนเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบสามของปีใหม่ลาวเนาะแต่ว่ามื้อนี้อูบ่ได้ไปเที่ยวไสเด้อแต่ว่ามื้ออื่นพุ่นเนาะอาจจะไปเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็เลยอ่ามีแม่ทางออสเตรเลียเนาะแบบเพิ่นอ่าเอาฝากเงินมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้เนาะก็ขอบใจแม่เด้อขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อมื้อนี้อูก็เลยพอดีฝากมาแล้วพอดีอูไปตลาดเลยพอดีอูก็เลยไปซื้ออ่าซื้ออ่าของกินมาเฮ็ดสู่แม่กับพ่อกินเนาะนั่นก็คือจุ่มเนาะทุกคนมื้อนี้พวกเราสิเฮ็ดจุ่มกินเนาะเฮ็ดจุ่มซีนแล้วก็อ่ามีมีกุ้งนำเนาะมีอ่าจุ่มกุ้งนำ ธรรมดาการจุ่มอ่าเสฉวนต้องมีตีนไก่แต่เราบ่ได้ซื้อนะแม่เนาะ
ก็บ่ซื้อนะกินไก่
พอแฮนยาก
อืม
นี่
กินผักกินอันเดิมนี่เอา
กินเน้นผักเอาเนาะ
อืม
อันนี้เป็นกุ้งเนาะนี่นี่กินสามคนพ่อลูกพ่อแม่ลูกเนาะอันนี้เป็นเป็นเต้าหู้ป่าที่อูมักขนาดมักที่สุดเลยแซ่บแล้วมีอะไรอีกวะอ๋อแล้วก็มีซีนอันนี้เขาเอิ้นซีนขาลายแม่นะแม่
เพื่อห้องให้
เสือห้องไห้อันนี้เป็นเสือห้องเสือห้อง <laughs> อันนี้เป็นเสือห้องไห้ <laughs> อันนี้เป็นเสือห้องไห้เอ้ยเว้าไปเว้ามานี่เดี๋ยวไปเกียมเครื่องก่อนเนาะแล้วไปเบิ่งอ่ะวิธีการเฮ็ดนำกันนะทุกคนนี่ปิ้งกุ้งเนาะปิ้งกุ้งกับเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดแซ่บๆกินกับพ่อกับแม่เนาะความสุขสุดๆละปีใหม่ฟ้าใหม่ได้อยู่นำพ่อนำแม่พอใจในสิ่งที่เรามียินดีในสิ่งที่เราเป็นนะทุกคนนี่อยากได้อยากหาอยากรวยก็ต้องสร้างด้วยตัวเองนี่นี่ป้าหอมแฮงโอ้ยเฮียนี่ปิ้งกุ้ง
เสื้อห่อไทย
นี่ ปิ้งกุ้งเนาะ บางคนมื้อนี้เพิ่นก็กินเพิ่นก็ลิ้นเด้
ดิ้นมาแต่บ้านนี้
บุญปีใหม่ลิ้นมาแต่วานนี้ แต่ว่าเรา แป๊บนึง นี่
ย่างกุ้ง
น่าแซ่บบ่แม่
น่าแซ่บ
เดี๋ยวทานออกก่อน
ถ้าเราแล้วน้ำมาหดหลุดเอาไว้ใส่มื้อหน้า กองกันได้แม่แม่จะนำมาหด
อ่ะ นี่
<laughs> นางพากิน
แกเสื้ออยู่บ่มีนุ่งเสื้อนุ่งโซ่งกันเด้อ
หั่นแหละนุ่งเสื้อจะได้ดูบ่งามเฮ
ใส่เสื้อล่ะวันนี้
เสื้อเจ้าก็ยิงไว้สิเด้อ
เสื้อก็บ่มี
บ่เอาบ่เอาพื้นนี้น่ะ
นี่ จุ่มจีนเนาะ
เจ้าจะไปนุ่งทึกเสื้อเฮาเด้อ
คำว่าสิเฮ็ดดาดกินกะยุ่งยากโพดเฮ็ดซีนดาดน่ะ
แม่นพ่อพัดมักอันนี้แด้
อืม
พ่อจ้อยมักอันนี้
โอ้ยมีดก็ได้คออยากตาย
บีบออกเลยแม่
แข้งเฮงอะ
ที่เดี๋ยวไปแข้งแท้
บ่รู้แข้งแท้แข้งวะ
เอาไม่ทู่อะแม่ยือเอา เอาใส่มืดว่ะบ่ใส่มืดว่ะ
ฮะ
เอาใส่มืดว่ะ
แค่มืดนี่แหละ ยังเข้มข้น นี่ เราใส่เครื่องหนึ่งบ่วะ
อืมใส่อันนี้ก้อนมาเทื่อมันมันโพด กินเดี๋ยวเราค่อยซีมเอาเอาวางไว้นี่ลูก อืม
ผงชูรสแจ้งอยู่บ่แม่
แกงอยู่ก่อน
สิได้ยินเสียงเพลงเด้อ โอ้ย ย้านติดลิขสิทธิ์เด้ ใส่เกลือ อืม ใส่น้ำลงไป โอ้ กล้องมัวเลย เอามือเซ็ตกล้องไหม เซ็ตตัวพี่ เออ
ดู
อู้เหีย
มันแซ่บบ่
อ่ะใส่น้อยก่อน ว่าแม่น้ำเฮียไหม
อืมเด็ก
ได้สิ่งไอ้บุฟเฟ่ได้สิ่งไอ้
อืม เอาผักใส่เลย จะอันนั้นขึ้นอยู่อ่ะแม่นลูกอยู่อ่ะ
ลูกแท้
ไฟอะนะลูกอยู่อ่ะ
อืม อย่าใส่หมดเด้อลูก
เออใส่ครึ่ง
บ่ใส่ฮอดครึ่งนะโอ้ยมื้อนั้นน่ะสิถูกน้ำแจ่วมันเออบ่ใส่ฮอดหลาย
อ่า อันนี้
ซีนนี่เด้
เออบัดนั้นก็จุ่มฮ้อนๆจึงจุ่มสิ
มันร้อนก่อน เออเอามาลกๆมักอันนั้นแม่แม่มักเลยหันมาอันนี้
อันนี้เฮ็ดตาบอีเมียได้อยู่
เออ
ลำปาง
ผักนี่บักหลายๆอยู่ด้านนี้
ได้ละลายแล้วอ่ะ
พอจ้อยแฮงว่ายากอันนี้
นี่
พอจอยก็พอซิงนี่ก็ยากสิ
ก็เลย ก็เลยได้โอกาสไปตลาดแล้วก็ซื้อมา
พอดีมี
ห่วมเนาะลูกเนาะ
เออ
บ่
บ่ฮู้คือกัน
แม่ได้ลูก
อันนี้แป๊บพอเดี๋ยววะ
สี่สิบ
ได้บ่ครึ่งโล
น่าจะบ่ฮอดอันนี้เอาไว้บัดนั้นอันหม้อโฟดๆแล้วจุ่มลง
ซื้อ
แม่นมันจะค่อยบ่อันนั้น
คันเราจุ่มแบบโดนๆแล้วมันสิหยาบซี้นพวกนี้
ชิ้นหมูนี่บ่
บ่แม่นซี้นนั้นก็ขาลายนี่อะ
อ้อตุ้ยละบาทก่อน
โอ๊ยเกินข้อให้ตุ้ยแด่จ้อยโพดตายเนาะจะแม่นสาดเอ้อ
<laughs> เอาบ่หมดซ้ำเอาบ่พอซ้ำ
อา
สิ่งนี้
เอาห่อไว้นี่แม่ลูกอันนี้
มื้อนี้มีแม่ทางอยู่ประเทศออสเตรเลียเพิ่นฝากเงินมาให้ลิ้นเป็นของขวัญปีใหม่เนาะก็เลยซื้ออันนี้มาสู่พ่อกิน
แล้วก็มา สู่พ่อสู่แม่กิน
โอ้อยู่ดีมีแฮงค้ำสู่ผู้ที่อุปถัมภ์เจริญเจริญเจริญพรโยม
ขอบใจเพิ่นหลายๆที่ว่าฮักแพงลูกสาวมีแม่หลายคนแฮ่งดีมีผู้ฮักผู้แพงย้านแต่บ่มีคนฮักคนแพง
สุขภาพแข็งแรง เออ มีนกมีใจ แม่นแหละหลายผีเปลืองไก่หลายแม่ใหญ่ละปลูกเฮือนงาม
พุ่นได้
คนเฮานะ
คำค
<laughs>
ความฮักความแพง
มมาตลอด อันมี เอฟ ซี ว่าว่าพ่อจ้อยนี่บ่ธรรมดาฮู้ฮู้คำศัพท์ว่าจับกังอีกว่าเข้าคุกเลย <laughs> <laughs> โอ้กับสร้างว่าจับกังเองพอจ้อยนี่บ่ธรรมดาผู้เด็กกระท้าฟัง อี พี สองเลยจิเดี๋ยวเดี๋ยวตามมา
เดี๋ยว บ่เป็นหยัง
ช่วง ช่วงนี้อีเวนต์ไล่โพสช่วงนี้นะ
อีเวนต์แล้วก็ปีใหม่
เออ
แล้วก็ทำ
ไปเฮ็ดควนหั้นควนนี้
กิจกรรมปีใหม่ให้มันหลุดพ้นภาวะในครอบครัวแล้วเบิดจึงมาตั้งใจ
อืม
เว้าเรื่องสภาพการชีวิต
อืม
ของมนุษย์ผู้หนึ่งนี่แหละเพื่อถ่ายทอดออกไปในสิ่งที่ดีๆ
<laughs>
สิ่งใดบ่ดีก็บ่ต้องนำ
เอาบ่
สิ่งใดดีก็เก็บไปไว้นำใช้ต่อไป
อัน แต่ว่าตอนนั้นเคยเฮ็ดสิ่งบ่ดีหลายอยู่ติ
เออสิ่งดีมันก็มีหลายกรณีเนาะการที่สิ่งบ่ดีนี่มันก็มีหลายสาเหตุเนาะสาเหตุความจำเป็นบ่บ่จำเป็นบ่บังเอิญบ่หรือเจตนาบ่หรือบ่เจตนาบ่มันก็เป็นไปตามสภาพของมันแต่สิ่งที่ดีที่สุดและถูกที่สุดหมายก็ว่าบ่สร้างความเดือดร้อนเกินขอบเขตสังคมยอมรับได้ก็โอเคแล้ว
<laughs> <laughs> ของอีพอนี่อยู่ในค่ายเกียรตินา <laughs> คนเฮาน่ะแบบคนเฮานี่แบบว่าการที่เฮาแบบเป็นคนที่ทะเยอทะยานอยากได้อยากมีนี่มันเป็นสิ่งที่ดีเนาะ
สิ่งที่ดีแหละ
แต่ว่าแต่อย่าเกิดอย่าเฮ็ดโตทะเยอทะยานเกินโตหรือว่าอยากได้สิ่งของคนอื่นมาเป็นของตัวเองหรือว่าเพิ่งแบบว่าถ้าว่าเราอยากห้างอยากมีเนาะแต่ว่าเราอยากห้างอยากมีด้วยเงินคนอื่นหรืออันใดคนอื่นหั้นน่ะสิ่งนั้นบ่ควรเฮ็ดการที่ว่าเราอยากห้างอยากมีแล้วเราสิหาหนทางแนวใดว่าความคิดเราสิแนวเด้อสิหาเงินแนวเด้อสิคิดแนวเด้อซอกวิธีการเด้อมาค้ามาขายบ่อันใดเพื่อตัวเองทางตัวเองมีเฮงรวยตัวนั้นมันเป็นหนทางแต่การท่าเพื่อไปหวังผลประโยชน์ของคนอื่นว่าผู้นี้เขาสิเฮ้อเฮาแหละนู่นนี่แหละเฮาไปอันนั้นนำเข้ามันบ่แม่นอันนั้นนะ <laughs> สำหรับอู้ใดอู้ก็บ่ฮู้ว่าความคิดตัวเองที่คิดมานี่ถูกบ่แต่ว่าก็คิดแนวนี้แหละ <laughs> แต่ว่าเรื่องความทะเยอทะยานนี่สูงเด้อู้ก็สูงคือกันแต่ว่ากับบ่ทะเยอทะยานเกินเกินที่แบบว่าเกินความจำเป็นจนแบบบ่ฮู้ขอบเขตหั้นนะมาเว้าหลายกินข้าวพ่อยกันได้เว้าเรื่องยาวไว้เนาะเฮาเนาะ
พ่อกับลูกก็สิเฮ็ดค่ายเดียวเนาะ
<laughs>
ไปมาเขาสิว่านั่นได้ดีเนาะแต่ว่าเรื่องความมักแพงนี่ดีเด้
โอ้ โอ้อัน อู้นี่หน้าตานี่สิได้แม่แต่ว่านิสัยใจคอนี่สิมาทางพ่อหลายกว่านิสัยดี
ดีแต่ตอนบ่ให้
<laughs> ดีตอนบ่าย
ว่าฟังว่าดีเลย
<laughs> นิสัยดี
แต่ว่าพ่อก็ภูมิใจ
อืม
ภูมิใจอย่างหนึ่งว่าลูกเต้านี่มีหักมีแพงพ่อก็เคยสร้างหักสร้างแพงไปทางใดก็อย่าคันว่ามีหักมีแพงแล้วเพิ่นหักเพิ่นแพงเฮา
อืม
เฮาหักเฮาแพงเพิ่นก็หมายความว่าชาติก่อนได้สร้างบุญร่วมกัน
แม่น
เออชาตินี้จึงนำซอกหากันก็จนเห็นวาระหนึ่งจึงค่อยเห็นกัน
เพราะ
แต่ก็ยังบ่สิ้นสุดด้วยความคิดฮอดอยู่เห็นแต่ภาพถ่ายเห็นแต่เสียงแต่ก็ยังบ่สิ้นสุดในการที่ว่าได้พบเนาะหน้าพบตากินข้าวร่วมพากินปลาร่วมต้อนได้โอ้ได้ลมเออได้ฮู้ทัศนะซึ่งกันและกันแหละมันดีที่สุดเดี๋ยวนี้ก็ยังลังเลลังเลใจสิมีบุญวาสนาได้พบกับสาว
เพราะ อืม
เอฟ ซี พอหักของนางอู่คำลูกสาวพอบ่เนาะอยากบอก
<laughs> เพิ่นก็มีก็มีหลายท่านอยู่ก็มีหลายท่านอยู่เพิ่นบอกว่าคันถ้าด่านเปิดน่ะสิมายามล้องซานสิมายามเฮือนยามซานเดี๋ยวนี้แหละแล้วก็อย่ามากินแกงนอฝีมืออู้สินะ
อยากระนึกถึงบุญคุณเพิ่น
<laughs> ก็มายินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเสมอก็มาก็แบบนี้แหละก็สิอยู่ทุกครอบครัวก็สิอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติอาศัยแบบขายเครื่องขายของแล้วก็แบบเก็บผ้าข้างนอกเดี๋ยวแบบนี้แหละแบบคือที่นำเสนอในคลิปเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวพวกเราพากันมากินจุ่มจีนก่อนแล้วก็ลมกันไปนำเนาะอ๋อน่าเสียแล้วไหมเนาะ
เออแซ่บแซ่บ
เอาซีนลงดูแม่เอาซีนอันนี้นี่ยูพี่ยูพี่ยูพี่ทางอ่ะอ่ะอีพ่อพี่
พอจับลงนะ
อืม My parents they are eating อันเดยวก็อันนี้แม่นเดี๋ยวก็จุ่มจีน for celebrate the Lao New Year <laughs> with the her with the <laughs> with the their beautiful girl beautiful daughter <laughs> เดี๋ยวเข้าใจว่าวันเด้อเขาจะแปลให้ฟังเด้อ
บ่หา
<laughs> เขาจะแปลให้ฟังว่าอันอันพ่ออีพ่ออีแม่กำลังกินอันจุ่มจีนอยู่กินกับอันลูกสาวคนงาม <laughs>
กินสไตล์ฝรั่งเลยพอ
เป็นไงเออกินกับข้าวจี้
เออ
ผมไม่เคี้ยวบ่มีว่ะ <laughs> นี่โอ้แม่กินกุ้งเขาบ้างไงดู
แม่กินเมื่อกี้นี้ละ
โอเคอะน่าแซ่บขนาดโอ้ตายแล้วเสียงเพลง
มีกุ้งเด้อ
เออ เอฟ ซี เอ้ยกินข้าวแลงนำเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
แซ่บปะ
นี่แหละ
แซ่บ
ชีวิตคนเราก็ที่นี่เนาะค่ำแล้วก็กิน
อืม
ตื่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกแล้วกินเมื่อยแล้วก็พักผ่อนมีแฮงก็เฮ็ดเวียกตื่ม
จนฮอดวินาทีสุดท้ายมาอ่า
เฮ็ดแนวใดมนุษย์นี่ก็ได้
ป้าวันนี้โอ้ยตกใจ
อืมเด้อ
มาเด้ออย่าเขาอย่าไปพอไปพูดทางพูด
ถ้าก็เลยนะเย็นอยู่
อืม
ถ้าก็ได้มันเย็นนะจ้อย
มา
โอ้ยว่านะพอสิตักเอานะ
บ่ตักเอง
เขาต้องเอาอีกก่อนอ่ะได้ แซ่บบ่กุ้งนี่
แซ่บบ่
โอ้ย ปลาคอยังน้อย
ค่ะบ่เข้มข้นน่ะค่ะ
อืม
บ่เข้มข้นน่ะ
โอเค
เป็นอยู่เดี๋ยวเป็นบ่คักนะ
แต่พออย่างน้อยเป็นเดี๋ยว
บ่มีโอกาสสิได้กินแบบนี้หั่นติมันบ่มีบ่เคยเห็นนะ
บ่เคยเห็น
อย่างน้อยอีแม่ก็บ่ได้กินคือกัน <laughs> จุ๊มจีน
บ่ได้กินแท้
<laughs> บอกความหมายในความหมายของอีพ่อคือบ่ได้กินแนวดีๆเห็นบ่พ่อ
แม่นแหล้ว
อืมความหมายที่อยากเว้าอะนะแต่ว่าจะกวนพ่อซื่อๆบ่ได้กินนะจุ๊มจีน เกือบว่าทุกคนบ่เคยกินนะจุ๊มจีนสมัยตะกี้ อืม
คันว่าตำ
กุ้งแซ่บไปฮาวายไหมเนาะ
อืมแซ่บ
คันว่าตำบักหุ่งสมัยนี้คันเอาอันนี้ผสมใส่เขาบ่ฮ้ายเขาว่าตำโลๆเลๆมั่วๆมี่ๆไป
อืม
บัดเดี๋ยวนี้เพิ่นถือเป็นฮิตกันบัดนี้นี่ตำมั่วตำหยังไป
อืม
ตำบักหุ่งแล้วก็ตำบักหุ่งแม่นบ่
เออกี้มันฮ้าย
พ่อต้องเข้าใจว่า วัฒนธรรมมันมีการเปลี่ยนแปลงอะพ่อเพราะว่ามันมีหลายชาติเข้ามาเดะแล้วมันมันเฮ็ดให้ผสมกัน
แม่นแหละ
จะกินน้ำข้าวปุ้นสิเป็นมีตีนไก่ ใส่แม่นบ่
น้องข้าวปุ้นคือแม่ป่นให้ลูกกินมื้อนั้นล่ะ
อืม อ๋อเมื่อกี้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไก่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นปลาเนี่ยนั่นนี่ป่ะ
อืมแล้วปลานี่ทอดแต่ว่าเอาตะอันมะเพ็ดมะเพ็ดนะแห้งเท่านี้ละ ใส่น้ำแล้วฟักคั่วใส่น้ำมัน
อืม อืมครับ กินผักเอาทุกคน รักษาสุขภาพ ย่อยง่าย คันพ่อจ้อยบ่ได้เป็นโควิดก็ คือสิได้กลับแต่โดนละแต่ว่า ต้องขอบใจโควิด <laughs>
ข้าวไปลูกตาไปกินแล้วจะต้มไหม
ไปผู้เดียวใช่ไหม
ไปเฮือนนะแม่คน
คนคนเด็กน้อยอะ ที่เป็นแนวเดินนี่ก็ยังน้อยก็เป็นอะไรง่ายๆมายังน้อย ทั้งหอยแครง กุ้ง ปลาหมึกอันเดียวกินบ่จำกัดเวลาบ่จำกัดชั่วโมงเพราะว่ากินวัน ไปเอาจนเจ้าของห้างเบิ่งหน้า อืม อิ่มละหมดละ อูอิ่มละ นี่เนาะทุกคนเนาะก็คือบรรยากาศบุญปีใหม่ <laughs> ของครอบครัวน้องอู้ เดี๋ยวมื้ออื่นผู้ใดจังค่อยสิได้ไปฉลองกันเนาะ กะคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจอู้ในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบายพ่อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย